มะม่วงปีนี้ยังไม่ออกดอกเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้านบนเนี่ยมีทั้งเครือตำลึงแล้วก็เครือเสาวรสนะ มันขึ้นไป ต้องตัดสินใจแล้วนะ ต้องตัดเครือเสาวรสออกครับ เสาวรสกำลังงามเลย ติดลูกแล้วด้วยนะ นี่ครับ ลูกสุกร่วงลงมา เป็นพันธุ์สีม่วงครับ แต่ผมจะเก็บมะม่วงไว้ก่อนนะ ให้เขาออกดอกครับ เราต้องตัดเครือเสาวรสออกแหละครับ ดูครับ เครือมันขึ้นไปแบบนี้เลย ตัดออกไปก่อนนะ เขาไม่ตายหรอกครับ เดี๋ยวหน้าฝนเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะ ช่วงนี้
เดี๋ยวค่อยหาร้านมาใส่
ครับ ช่วงนี้ก็เอาต้นมะม่วงไว้ก่อน <laughs> เพราะมะม่วงไม่ติดดอกเลยต้นหน้าบ้านเนี่ย ออกดอกแล้วนะ รอติดผลละ แต่ต้นนี้ยังเลย เพราะว่ามีเครือเสาวรสเยอะเนี่ยครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ โอ้โหกำลังงามเลย เนี่ยเครือนี้ ดูดิครับ
อือหือ
ทั้งเครือเสาวรสแล้วก็เครือตำลึง
เผื่อเขาจะติดดอก
ต้องติดแหละ
<laughs> น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้
มดแดงเยอะมาก น้ำดอกไม้แล้วก็มี
สามฤดู
สามฤดูแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งแหละครับ
เขียว
สามสายพันธุ์อ่ะ
เขียวเสวยปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้แล้ว
โอเค
รอลุ้นกันครับโอเคนะ